สวัสดีครับผม พบกับเชฟบัตรคนเก่าคนเดิม มื้อนี้ก็พามากินเนื้อย่างครับ แนวหาอยู่หากิน ปีหนึ่งกินทีหนึ่งครับ เพราะว่ามันเศรษฐกิจบ่ดี เศรษฐกิจบ่ดี เฮาก็กินไปจังซี่แหละครับ หาอยู่หากินครับผม เศรษฐกิจมันก็บ่เป็นราคา ข้าวก็บ่งาม
ข้าวก็เป็นโรค
กินนี่แหละ ปีละเทื่อ พุ่นเพิ่นว่าเขาเป็นโรคว่าซั่น เขาเป็นโรคบ่ครับ
แม่น
โอ้ย จังได๋รัฐบาลเอ้ย ซอยแหน่เด้อ
เขาก็เป็นโรค จักสิได้กินบ่ได้กินแบบไหน
เงินค่าอันเขาก็จักสิได้
นี่แหละครับ
เงินค่าเขา
ชีวิตเกษตรกร โอ้ ผมก็บ่ได้พักข้อเสียตัน พาเบิ่งแนวอยู่แนวกินครับ เห็นบ่ ตาแซ่บบ่ ได้กินบ่ครับ ปาด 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 โอ้ หลานสาว โอ้โห หลานขี้ดื้อ ใช่ปะ อ้าว จุ๊บมือหน่อย นี่นะครับ บ้านๆ ครับ อยู่แบบพี่แบบน้อง แบบสังคมชนบท สังคม
นั่งหันละ นั่งนำเหมย
บ้านๆ ครับผม มีหยังก็กินอันนั้นล่ะครับ
เต้นอยู่เทิงฮ้านหมอลำ โอ้ ฮ้าน
แซ่บๆ คือเขาครับผม นี่แหละ โอ้ พุ่นดาราประจำช่องผมครับ เพิ่นผมกำลังกินอยู่พุ่น โอ้ ดาราไข่ครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่กำลังพุ่งครับ 1,000 วิวแล้วครับ ท่าเต้นกำลังไปเรื่อยๆ ครับ
ถือถ้วยโซโล่ก่อน
นี่ครับ อยู่กับหลานสาว เอ้า เงยหน้าหน่อย นี่ครับ โอ้ กำลังกิน กินเลย นี่แหละ นะครับผม ชีวิตบ้านๆ ชีวิตบ้านเฮา นี่แหละ โอ้ ผู้หนึ่งก็ย่างนำควายบัด นี่ครับพี่น้อง กินจังซี่แหละครับ แล้วงานแล้วการก็มากินกันไป ว่ากันไปครับผม ผมก็ว่าสิออกไปเบิ่งไก่ครับ ไก่จักหน่อย ไก่จักหน่อย นี่แหละ นี่นะครับ แซ่บๆ ครับผม แซ่บๆ แนวอยู่แนวกินแซ่บๆ ครับ เชฟบัตรก็สิพากิน สิกินอยู่ครับ จักหน่อย อีกจักหน่อยจังสิกินครับ อีกจักหน่อยสิกิน เอ้า อ้าปาก เงยหน้าขึ้นหน่อย ตุ้งตุ้งตุ้ง นี่นะครับ พี่น้อง นี่ แบบนี้แหละครับผม กินแซ่บๆ กินนัวๆ กินไป นี่แหละพี่น้อง นี่หลานสาวนี่แหละ อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจครับผม อย่าลืมกดติด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบคุณครับ